สวัสดีครับจากสกุลชัยลูกหมากบริการรับซ่อมช่วงล่างนอกสถานที่ครับ วันนี้ลูกค้าให้มาเปลี่ยนบูช นะครับ เปลี่ยนบูชแหนบ ลูกค้าอยากให้หนุนแหวนหนาๆ ถอดมาแล้วครับ บางส่วน น็อตหัวเพลาขาด เอาลงมาได้เป็นบางส่วนแล้วนะครับผมก็นี่ บูท หลุดเป็นชิ้นชิ้น ชิ้นชิ้นจริงๆเลย น็อตหัวเพลาขาดฝาครอบขาดน็อตฝาครอบขาด อะไรกัน ตุ๊กตาเป็นรูปไข่ แต่ว่าเยอะไหมก็ ประมาณนึงเพลาโบกี้สึกนะครับน็อตหัวเพลา สึกเยอะไหมก็ ไม่ต่ำกว่าสัก3 มิล 4 มิล ไปดูฝั่งนู้นครับ ฝั่งนู้นก็พอ กัน นะครับ โอ้ เป็นรูปไข่เยอะเหมือนกัน นี่บูธนี่ ชิ้นส่วนของบูธนะครับแต่ฝั่งนี้น็อตหัวเพลาไม่ขาดครับเดี๋ยวมาดูเพลากันครับ
ใช่ ตุ๊กตาบ่าแตกหมดแล้วเนี่ย
โอ้โหยิ่งกว่าฝั่งนู้นอีกนะ
โอ้
โทษครับ โอ้โห
โอ้
ก็คงเปลี่ยนบูทอย่างเดียวแล้วครับ ลูกหมากก็
แตกหมดแล้ว
ยังแข็งอยู่เนาะแต่ว่ายางขาดเยอะเลย
ตุ๊กตาแตกแล้วต้องเปลี่ยนแล้ว
นะ เละเละจริงจริงโอ้ตุ๊กตาแตกครับ บาแตก ล้าว ล้าว แตกล้าว โอ้ จะระเบิดแล้วนี่ ก็ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นครับ ฝั่งนี้แตกขนาดนี้ฝั่งนู้น โอ้โห จะเซฟเลย โอ้ใกล้แล้ว อีกนิดเดียว หนึ่งเส้น 2เส้น 3 4อันนี้ชิ้นนี้จะหลุดจะแตกเหมือนฝั่งนู้นเลย
ยิ่งขึ้นมันยิ่งจะหลุดนะเฮีย
นี่เส้นหนึ่ง สรุปลูกค้าจะเปลี่ยนตุ๊กตานะครับ แต่จะไปเอาตุ๊กตามาเองของร้านลูกค้า เป็นเครดิตกันนะครับ ก็ไม่ว่าอะไรครับช่างก็ขอค่าแรงเพิ่มนิดนึงเนาะ มันก็ต้องมานั่งรออีก2ชั่วโมงนี่เสร็จมา20นาทีแล้วเพิ่งจะออกไปมาสักครู่นี่เอง สแลกยังใช้ได้นะครับ สแลกตีออกมายังใช้ได้นะครับ ทีแรกเกือบไม่ออกเหมือนกันแน่นมากเลย แต่ก็ค่อยๆตีครับค่อยๆนวดไปแล้วก็ออกมาได้ พอใช้ได้ มันไม่ก่อนคอเนาะมันก่อนตรงบ่านี่ มันบ่ามันใหญ่อยู่ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็รอครับ ไปกลับมาน่าจะมี2ชั่วโมง โอ้ <laughs> ก็นี่แหละครับว่าถ้าสมมุติว่าอย่าง ช่างไปไกลๆหรือไปต่างพื้นที่เนาะช่างก็จะมีเตรียมอะไหล่ไป เกิดกรณีจำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับนี่ อะไหล่ก็นอนรออยู่นี่แหละ ก็คือเราไม่ได้ตั้งใจว่าจะต้องมาเปลี่ยนตัวนี้โดยตรงเนาะเพราะลูกค้าบอกว่ามาเปลี่ยนบูทเนาะแต่พอถอดมาแล้วมันสภาพมันโอ้โหเละมากนะครับ เละมากก็คือ ได้ยินลูกพี่รถบอกว่าแจ้งไปนานมากละหลายเดือนละ แต่อันเนี้ยสภาพเนี้ยมันไม่ได้เป็นมาหลายเดือน เป็นมาเกือบปี นะครับ มันหลุดขนาดเนี้ยเป็นมาเกือบปีน็อตขาดก็บ่งแล้วเนาะ บ่งเรียบร้อย ก็รออย่างเดียวครับตอนนี้ก็นั่งรอนอนรอเนาะเดี๋ยวบ่ายก็ช่างก็จะไปต่ออีกคันหนึ่งไม่รู้นัดกันไว้ตอนบ่าย นะครับ นี่ก็10โมงกว่า มาถึงก็น่าจะเที่ยง ก็มีเวลาทำสักชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ไปต่อ กะว่าจริงๆแล้วถ้าเปลี่ยนบูทป่านนี้ก็น่าจะขึ้นยกขึ้นประกอบแล้วล่ะครับ ก็ จะได้ไปเตรียมรอได้ไม่ต้องเร่งมากเนาะ ลูกค้ามาจากต่างจังหวัดนะครับ คือวิ่งวิ่งล่องไปวิ่งวิ่งไปวิ่งมานะครับนัดกัน3เที่ยวแล้วไม่ตรงกันสักเที่ยว แต่เที่ยวนี้ยังไม่รู้ว่าจะได้ทำกันไหมเดี๋ยว ดูกันนิดนึงครับ มาถึงแล้วนะครับมาอยู่ลาดกระบัง ลาน ICD เนาะ ตอนนี้ก็มาเช็คนะครับรถค่อนข้างจะ ใหม่เนาะ8 ปีนะครับเห็นว่า8 ปีแล้วก็ อย่างหนึ่งเพิ่งจะเปลี่ยนบูชมาได้ไม่กี่เดือนนะครับ หลักเดือนต้นๆนี่เองครับ แต่ว่ามีปัญหาว่าแกนเพลานะมันสึก สักหน่อยหนึ่ง ทีแรกช่างโยกดูโอ้แน่นมากแน่นตึกเลยยังแน่นอยู่นะ แน่นเหมือนเวลา ช่าง เวลาช่างทำเนี่ย ก็คือถ้าไปเจอแกนสึกก็จะทำได้ประมาณนี้แหละก็ถือว่าแน่นละนี่ช่างถือว่าโอเคอยู่นะครับแต่ว่า ลูกพี่บอกมันข้างนี้มันจะปัดๆนิดนึงนะครับเป๋ๆหน่อยนะครับเรื่อยๆนิดนึง ก็ เท่าที่คุยก็คาดเดาน่าจะเป็นที่ตัวนี้แหละแกนนะครับไม่คิดว่าจะสึกเยอะหรือเปล่า พอถอดออกมาก็สึกประมาณนึงแหละครับสึก เยอะไหมก็ถือว่าเยอะแต่ว่าไม่ได้เยอะแบบโอ้โห เยอะแยะขนาดนั้นนะฮะบางคันช่างแบบอย่างเงี้ยถือว่า ยังสวย <laughs> แต่นี้ ก็ ว่าสึกเดี๋ยวไปดูกันนะครับ บูธก็ถือโอกาส แนะนำกอดคู่กันแล้วก็เปลี่ยนใหม่ไปเลยทั้งคู่นะครับสลักเอาไม่ออกนะครับ ทีแรกว่าจะกะว่าจะเซฟให้ ไม่ออกจริง แน่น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  ก็เลยต้องตัดนะครับตัดเปลี่ยน จำเป็น เหมือนคันเมื่อเช้านะครับ ซื้อตุ๊กตามาให้ช่างเนาะมาเปลี่ยน รูอัดจระบีเดี๋ยว <laughs> เขาซื้อมา2 ตัว เปลี่ยน2 ตัวเนาะ หัวอัดจระบีตัวหนึ่งอยู่ข้างบนนะครับเหมือนอย่างเงี้ย แต่อีกตัวหนึ่งข้างบนไม่มีนะครับไปอยู่ข้างใต้ท้อง โอ้โหซื้อของ แล้วร้านค้าก็บอกไม่มีนะครับหมด เหลืออย่างละตัว โอ้ย2 ตัวก็เอาไม่เหมือนกันเนาะ แล้วก็สาแหลกเดิมใช้ได้ก็จับใช้นะครับคันแรกเนาะอันไหนที่ใช้ได้ช่างก็จะพยายามจับใช้ให้ ว่าจะ save มัน save ไม่ได้ครับแน่นจริง ขนาดเจาะแล้วนะตัดแล้ว ยังไม่อยากออก ระวังมือนะ ของเอง โอ้แน่นจริง ออกมาไม่ยากครับโอ้โหจะบีเทียบ ยิงเปลี่ยนเพลาแล้วนะครับ ดูจากด้านล่าง ไม่เห็นเดี๋ยวเอาลงมาก่อน